ทดสอบนะครับวัดสเปค Power Amp นะครับของแบรนด์ TADA เขาเขียนมาให้นะว่ามันจะจริงไหมนะครับตรงสเปคหรือเปล่าเรามาดูตรงนี้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับวัดสเปคนะครับ Power Amp นะครับของแบรนด์ TADA นะครับซึ่งมี FC นะครับขอเข้ามานะครับขอบอกให้วัดสเปคตัว TADA นะครับ Pro 8 ให้ดูหน่อยนะครับว่าสเปคอ่ะมันจะจริงไหมนะครับที่กำลังขับนะครับก็คือ 8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์แล้วก็ 1,600 วัตต์นี่ที่ 4 โอห์มจะจริงไหมนะครับเรามาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้ นะครับอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการวัดนะครับสเปคก็คือจะมีหนึ่งละ scope นะครับนี่หลักๆเลย scope แล้วก็มี dummy load แล้วก็มิเตอร์นะครับแล้วก็ตัวปล่อยสัญญาณนะครับมาที่ตัว power amp นะครับในการ test สเปคนะครับในแต่ละรุ่นนะครับเราก็จะมาเช็คกันว่าแอมบริษัทนะครับแต่ละรุ่นนี่ที่สเปคเขาเขียนมาให้นะว่ามันจะจริงไหมนะครับตรงสเปคหรือเปล่านะครับบัตร RMS หรือเปล่าหรือว่า PMPO อย่างนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับในคลิปนี้ซึ่งวันนี้ผมก็หยิบยกเอาตัว TADA นี่แหละนะครับมาทำการ test ให้ดูนะครับซึ่งตัว TADA ก็จะมีหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นตัว Pro 2.5 Pro 4.5 Pro 8 แล้วก็ Pro 15.5 นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นยอดนิยมพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวยอดนิยมของลูกค้าหลายๆท่านนะครับตัว TADA Pro 8 ตัวนี้เป็นแอม class D นะครับ class D แล้วก็ได้กำลังนี่ค่อนข้างสูงตรงนี้นะครับก็มีลูกค้าใช้งานเยอะนะครับตัวนี้โอเคผมเปิด scope มาแล้วคราวนี้ผมก็จะทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะครับผมก็ต่อ dummy load อะไรเรียบร้อยนะครับก็คือผมจะ test ที่กำลังขับนะที่ 8 โอห์มก่อนนะครับว่ากำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์นะมันจะจริงไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผม test สัญญาณเสียง นะครับเดี๋ยวผมใช้ channel ที่1นะครับในการทดสอบนะครับใช้ channel ที่1เดี๋ยวผมเปิดมิเตอร์ก่อน โอเคหลักๆก็จะมี dummy load นะครับอันนี้เป็น dummy load นะครับประมาณ 2,000 วัตต์นะตัวนี้ อันนี้เป็น test อันนี้เป็นขั้วลบอันนี้ขั้วบวกอันนี้จะ test ที่ 8 โอห์มถ้า 4 โอห์มผมก็แค่ขยับตัว ปากคีบสีแดงมาใส่ตรงนี้ก็เป็น 4 โอห์มโอเคนะครับปรับ โวลต์มิเตอร์อยู่ที่ย่าน AC โอเค เดี๋ยวผมเพิ่ม volume ตัวนี้ไว้สุดก่อนเลย channel ที่1นะครับเราก็มาดูตรงกราฟตรงนี้ด้วย โอเคมาแล้วนะครับเราก็ดูโวลต์ด้วยนะครับแล้วก็ดูตรงรูปคลื่นนะครับว่ามันสุดที่เท่าไหร่ ปึ๊บ นี่สุดละ ประมาณเอาโดยเฉลี่ยนะ80 โวลต์นะครับ80 โวลต์ประมาณนี้ไม่เกินเพราะว่าหัวตัวนี้มันอันนี้ละเริ่มละ อยู่ที่ประมาณ80นะครับ ประมาณนี้ ได้อยู่ประมาณ80 80กำลังดีเพราะว่าตัวนี้มันก็ตัดสีส้มละประมาณ80โวลต์นะครับถ้า80โวลต์จากสมการเนาะเดี๋ยวนะ ผมก็จะทำคำนวณให้ดู80โวลต์ ครับ80โวลต์แล้วก็เอา80เลยง่ายๆ80คูณ80นะครับหารด้วยโอห์มนะครับ8เท่ากับ นะครับได้800นะครับได้800นะครับก็คือไฟ output ตรงนี้ test ที่8โอห์มนะอยู่ที่80โวลต์80 81โวลต์ตรงนี้อยู่ที่800ถือว่าโอเค Pro 8ถึงนะครับกำลังขับที่8โอห์มถึงนะครับตัวนี้ถือว่าจำๆเลยนะครับคาจีตัวนี้ถึงคราวนี้ผมจะย้ายมาที่ตัว4โอห์มผมก็แค่ขยับตรงนี้ มานะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อของลูกค้านะครับหรือพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยากทราบสเปคของตัว TADA มันจริงไหมนะครับที่กำลังขับ ที่วัตต์ทางบริษัทบอกมาตรงนี้คราวนี้ผมจับที่4โอห์มเรียบร้อยคราวนี้เพิ่ม volume โอเคเรามาดูตรงนี้นะครับ ปึ๊ด เดี๋ยวนะเพิ่มอีกก่อน ตัวนี้ก็ส้มละ ประมาณ73นะครับ73โวลต์ ตัวนี้ก็ส้มพอดีตัดพอดีเลย power amp ตัวนี้รู้สึกว่าการตัดอะไรดีนะ มันจะคลิปพอดีกับตรงที่พีคเลยตรงนี้นะครับ อ่ะเมื่อกี้ได้74โวลต์74นะ74โวลต์ก็มาคำนวณนะครับ74นะครับเหมือนเดิม74นะครับคูณ74หารด้วย4โอห์ม เท่ากับ 1,369 วัตต์นะครับอันนี้เป็นวัตต์ RMS นะครับแต่ในสเปคมันเขียนบอกที่ 1,600 นะครับอันนี้คือผม test จริงก็คือได้แค่1,369 นะครับ1,369 วัตต์นะครับก็ถือว่าคาดเคลื่อนก็ไม่เยอะนะครับกำลังขับที่4โอห์มถ้าเป็นทั่วไปแล้วเนาะก็อยู่ช่วงประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 วัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะคราวนี้เราดูการ test สเปคไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในนิดนึงนะครับว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับของ TADA Pro 8เผื่อพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงมาดูกับผมคลิปนี้เลยโอเคนะครับ ขอปิดเครื่องก่อน โอเคนะครับมาดูด้วยกันว่า TADA Pro 8ข้างในมันเป็นยังไงวงจรเป็นยังไง ภาพรวมเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสายก่อนครับตรงนี้ ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าก็มีพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับในคลิปของร้านฮิปโปของเรานะครับก็มี power amp บางรุ่นที่พี่ๆเขาแนะนำมานะครับให้อยากให้ทำเป็นคลิปรีวิวให้นะครับเพื่อจะได้เลือกซื้อที่ถูกต้องนะครับตรงนี้ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัว TADA ก็คือตัวนี้ก็เข้ามานานแล้วนะครับ เข้ามาหลายปีแล้วตรงนี้ก็เป็นยอดนิยมของลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในเรื่องของกำลังขับนี่สุดยอดจริงๆตัวนี้ ผมก็ชอบด้วยนะครับ ตัวนี้ ตระกูล TADA ตัวนี้ก็มี Pro 2.5 ถ้า Pro 2.5 มันก็อยู่แค่ 250 วัตต์ต่อข้างที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มก็อยู่ประมาณ 700 ประมาณนี้ แล้วก็จะมี Pro 4 โอห์มเนี่ยมันอยู่ประมาณ 400 กว่าวัตต์นี่ครับ 400 หรือ 500 นี่แหละ นะครับแล้วก็จะมี Pro 4.5 4.5 ก็ 8 โอห์มก็อยู่ที่ 450 วัตต์ต่อข้างที่ 8 โอห์ม ครับ ถ้าเป็นตัว Pro 15.5 เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่สุดนะครับ ก็คือกำลังขับข้างหนึ่งอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ เป็น Pro 15.5 ตัวนั้นถ้าสนใจก็ทักได้ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 16,000 15,000 16,000 นี่แหละตัวนี้นะครับอ่ะเรามาดูข้างในกันนี่เลยนะครับ แกะเรียบร้อย แดนนี่เลยนะครับ ข้างใน ของตัว TADA Pro 8 นะครับ นี่ก็ หน้าตาเดี๋ยวผมหันอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับ รู้สึกว่าบอร์ดนี่จะ สีเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนนะมันจะเป็นบอร์ดสีดำถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้มันเป็นสีม่วง นะ <laughs> ครับ นะครับ สวยงามไปอีกแบบตรงนี้ แต่ก่อนนะผมเห็นแต่สีดำนะครับ ทุกรุ่นเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นล็อตใหม่ล็อตใหม่นี่สีหน้าตานี่แปลกมาก สีม่วงนะครับ สวยงาม แต่วงจรอะไรเหมือนเดิม อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ การจัดวางตำแหน่งเหมือนเดิม ก็จะมีนะครับหลักๆหม้อแปลงเลย toroid ตัวนี้ แล้วเราดูไฟหลักกันก่อนมันกี่โวลต์ตัวนี้ ตัวนี้ไฟ output นะครับ class D เนาะอยู่ที่ 102 โวลต์ 102 โวลต์นะครับ output ของหม้อแปลงเป็น AC อยู่นะ ถ้าผ่าน bridge rectifier อะไรแล้วมันก็ตกอยู่ประมาณ เกือบ100 110 120นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไปคูณกันนะครับคำนวณลองดูนะครับ ก็100กว่านะครับ100 110นะครับประมาณ110กว่า โอเค ก็จะมี ชุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุด stop start นี่ตรงนี้ด้วย รีเลย์ stop start แล้วก็มีไดโอด rectifier ตรงนี้ 2 ตัว แล้วก็จะมี capacitor นี่ 4 ตัว ค่านะครับ ค่าก็อยู่ที่ 160 โวลต์ 3,300 ไมโครฟารัด 4 ตัว ก็มีขดลวด output นะครับ class D ส่วน output ก็จะมี sink ตรงนี้นะ ก็มีหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า TADA Pro 8นะมันมีพัดลมไหมมันมีอยู่นะ มันมีอยู่ 2 ตัวนะครับข้างใน มันจะจับตามอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมีความร้อนมากๆ มันถึงจะทำงานแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ โอเค ส่วนด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ส่วนในภาค output ก็จะมี MOSFET นะครับ อยู่ข้างละ 1 คู่ นี่อยู่ข้างในครับซ่อนๆอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะครับ วงจร class D จะอยู่ตรงนี้ แค่นี้นะครับ แต่ถามว่าแรงไหม แรงมากจริงๆนะครับ ตัว TADA Pro 8 รุ่นนี้ก็ขับ 18ในข้างละ2นี่สบายเลยนะครับ แน่นๆเลยตรงนี้ ชุด ฟิวส์นะครับไฟฟิวส์ไฟบวกลบตรงนี้ก็มีให้แต่ละข้างด้วยเวลากรณีที่มีช็อตมีอะไรก็ฟิวส์ขาดนะครับ นี่ครับคนละซีกเลยตรงนี้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับก็มีแผงบอร์ดไฟตรงนี้ พัดลม2ตัวระบายความร้อนแล้วก็จะมี บอร์ด พันอยู่ตรงนี้นะครับของคัดดี ก็ถือว่าวงจรออกแบบสวยงามนะครับตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นชุดนะครับ balance input ตรงนี้ชุด balance input ก็จะเป็น XLR นะครับมีทั้ง in แล้วก็ลิงก์ได้ด้วยตรงนี้ ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามา ผมจะปรับโหมดปรับยังไงนะครับมันจะเป็นสวิตช์ให้กดนะนี่เราดูข้างในเลยมันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสวิตช์ด้านบนนี่มันจะเป็นโหมดการใช้งาน นะครับมันจะมีคำว่าสเตอริโอแล้วก็ bridge นะครับนี่ตรงนี้ เราจะใช้งานสเตอริโอ ก็กดเด้งออกมาสวิตช์ข้างในเอาไม้จิ้มฟันอะไรนะครับแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับกด ถ้าจะใช้งานเป็นโหมด bridge mono นะครับ bridge mono ของตัว power amp แล้วก็กดอันนี้เข้าไป นะครับกดสวิตช์เข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการเลือกความไว input นะครับเป็นสวิตช์เลื่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ 1.0 นะครับนี่แล้วก็ 0.775 นะครับก็เลื่อนสวิตช์เอานะครับตรงนี้ก็ลองเอาไฟส่องดูนะครับถ้าหากไม่ได้แกะฝาออกอย่างนี้ก็เอาไฟส่องดู ด้านหลังก็จะเป็น binding นะครับต่อได้ด้วยแล้วก็เป็น speakon 2ตัว เป็นปลั๊ก AC ตรงนี้ ก็ถือว่าการออกแบบวงจรนี่สวยงามนะครับบอร์ดสีม่วงไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งเห็นนะครับแกะดูนะครับก็ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับสนใจ Power Amp รุ่นนี้นะครับ Tada Pro 8 นะครับจากปกตินะแต่ก่อนนะราคาอยู่ 9,900 ลดลงมาเหลือ 9,500 แต่ตอนนี้นะครับล่าสุดทางร้านฮิปโปจัดจำหน่ายเพียง 9,290 บาทนะครับถ้าท่านไหนชื่นชอบ Power Amp Tada รุ่นนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Hippo Audio หรือทาง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับหรือสะดวกอยู่ใกล้มาที่ร้านฮิปโปของเรานะครับก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ